คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร สิบ บนนะครับสิบ บนนะ อ่าโดยสูตรนี้มีสถิติทั้งหมดเก้างวดนะอันนี้ที่ผมจดแยกมาต่างหากนะ เก้างวด มันเริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนะ นี่คือล่าสุดที่เข้ามานะครับ อันนี้ในส่วนของหลักสิบบนนะ เพราะว่าสูตรเนี่ยอันนี้เป็นอ่ามีสองสูตรนะมีสูตรหนึ่งกับสูตรสองนำมาเทียบกันสูตรนี้มาเริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งมีนาคมหกหกนะครับเราก็มาดูกัน ในสูตรนี้มีอะไรกันบ้างนะคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้ผมแสดงให้เห็นตั้งแต่สิบหกเมษายนแล้วกันนะไม่ยาวมาก เรามาดูสิบหกเมษายนนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยสิบร้อยหลักร้อยในวันที่หนึ่งนะครับคูณสอง บวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยสองตัวล่าง บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่สองอย่างละหนึ่งครั้งบวกด้วย เอ่อหน่วยหลังครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยอ่าหลักร้อยหลักสิบหลังครั้งที่สองบวกกันนะอย่างละหนึ่งครั้ง ก็เป็นเก้า สอง สิบแปดนำแปดมาบวกด้วยหนึ่งอ่าแปดบวกด้วยศูนย์ได้แปดบวกด้วยเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหกบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยห้า บวกด้วยห้าได้สี่สิบหกนะลองกดเครื่องคิดเลขดู สี่สิบหกบวกห้า สี่หกบวกห้าเป็นสี่เท่าไหร่สี่หก เจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดใส่หนึ่งนะโอเค หนึ่งนี่หนึ่งนะหนึ่งบวกสี่ของที่เป็นห้า นี่หลักสิบนะ ต่อมาเรามาดูอันนี้สูตรหนึ่งอยู่นะครับ สองพฤษภาคมสองพฤษภาคมนะครับ แปดสี่เก้าศูนย์หนึ่งเก้าสองหกห้านะครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสองตัวล่างหกกับห้าบวกเข้าไป บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปดบวกด้วยเก้า บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับ สี่สิบห้าหรือเปล่า สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกห้าเป็นสี่สิบห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสิ่งที่ได้ สี่นะครับได้ตามนี้นะ ถูกต้องไหมถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ต่อมาต่อมาเรามาอ่ะเราก็มาเช็คก่อนเนาะตรงนี้หลักสิบบนใช่ปะหลักสิบบนคือเลขหนึ่งใช่ไหมนี่เลขหนึ่งเข้ามา ต่อมาสองพฤษภาคมได้ศูนย์กับสี่นะเรามาดู สิบหกพฤษภาคมออกอะไรออกหนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม สองตัวละเก้าเก้า นะครับ เลขศูนย์ใช่ไหมหลักสิบนี้เข้ามาต่อมาสิบหกพฤษภาคมล่ะเรามาดู เก้า สอง สิบแปดก็คือแปดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยเก้า บวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสามบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสามบวกรวมกันได้เท่ากับห้าสิบสองไหม ห้าสิบสองบวกห้า ห้าสิบสองบวกห้าเป็นห้าสิบเจ็ดป้าใส่เจ็ดนะ เจ็ด เจ็ดบวกสี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้เจ็ดกับหนึ่งนะ ต่อมาหนึ่งมิถุนายนออกอะไรหนึ่งมิถุนายนออกหนึ่งสองห้า สองเจ็ดสอง สองตัวล่างศูนย์เก้านะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบเป็นไหม หนึ่งมิถุนายนหนึ่งสองห้า สองเจ็ดสอง สองตัวล่างศูนย์เก้านะครับเรามาดู สองคูณสองเป็นสี่บวกเจ็ดบวกศูนย์บวกเก้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสามบวกด้วยแปดรวมกันได้เท่ากับสามสิบแปดไหมกดขึ้นเลขสิ สามสิบแปดบวกห้า สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สิบสามใส่สามนะ สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด ได้สามได้เจ็ด อ่ะเราก็จะมาดูงวดถัดมากัน สิบหกมิถุนายนออก สองหกสี่ แปดเจ็ดสอง สองตัวล่างสามศูนย์ นะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดเห็นไหม สิบหกมิถุนายนเรามาดู แปด สอง สิบหกก็นำหกมาบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสามบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหกบวกด้วยสอง บวกด้วยสอง บวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ด บวกรวมกันได้สี่สิบเอ็ดไหม สี่สิบ สี่สิบเอ็ดบวกห้า สี่เอ็ดบวกห้าเป็น สี่หนึ่งบวกห้าเป็นสี่สิบหกใส่ หก หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ หกกับศูนย์นะครับ ได้หกกับศูนย์ หนึ่งกรกฎาคมออก เก้าสองสองหกศูนย์ห้า เก้าสองสองหกศูนย์ห้า สองตัวล่างออกหนึ่งหก นะครับ หลักสิบล่างอ่าหลักสิบบนคือเลขศูนย์ใช่ไหมครับเข้ามาหลักสิบ หนึ่งกรกฎาคมครับเรามาดูสูตรหนึ่งอยู่นะ เก้าสองสองหกศูนย์ห้า สองตัวล่างหนึ่งหกนะครับ หกสองสิบสองนำสองมาบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหก บวกด้วยสอง บวกด้วยแปด บวกด้วย เจ็ด บวกด้วยสี่บวกด้วยเก้า บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบ สามสิบเก้าไหมได้เท่ากันไหมสามสิบเก้า สามสิบ สามสิบเก้าบวกด้วยห้า สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สิบสี่ใส่สี่นะ สี่บวกสี่เป็นแปดใส่แปด ชัดเจนนะอันนี้สูตรหนึ่งนะ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของสูตรที่สองอันนี้สูตรสองนะครับ สูตรสองหลักสิบบน สูตรสองหลักสิบบนสิบหกมิถุนายนออกเก้าแปดสี่ เก้าศูนย์หก สองตัวล่างเจ็ดหนึ่งนะ โดยสูตรนี้เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบล่างนะดูดีๆต่างกันนะครับ นี่สูตรสองนะ บวกด้วยเจ็ด นั่นคือในส่วนของ สิบหน้าครั้งที่สองบวกด้วย หลักสิบและหลักหน่วยของ สามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งคูณ หลักสิบหลักสิบหลังครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสองหลักหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่ง นะครับเรามาดูทีละตัวเก้าบวกเจ็ดเป็น สิบหก สิบหกบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดเข้าไป บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งอีกครั้งครั้งสุดท้าย บวกรวมกันได้เท่าไหร่ได้ สี่สิบไหม สี่สิบบวกหนึ่งของที่สี่สิบบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดใช่ไหมใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ของที่เป็นห้าใส่ห้า สองพฤษภาคมออกอะไรสองพฤษภาคมออกสักครู่หนึ่ง นี้เรามารีเช็คกันอีกรอบ โอเค ลบคำตอบออกก่อนอ่าเรามารีเช็คกัน โอเค ได้หนึ่งกับห้าใช่ไหม สองพฤษภาคมออกแปดสี่เก้าศูนย์หนึ่งห้าแปดสี่เก้า แปดสี่เก้าศูนย์หนึ่งเก้า นะครับสองตัวล่างหกห้านะครับหลักหลักสิบหลังหลักสิบบนใช่ไหมนี่เลขหนึ่งเข้ามาจริงเห็นไหม ต่อมาสองพฤษภาคมเรามาดู ศูนย์บวกหกบวกแปดบวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยเก้า สี่เท่าไหร่ สามสิบเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกเปล่า อ่ะบวกเข้าไปบวกด้วยเจ็ดบวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่ง ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้ สี่นะครับ โอเคนะ ได้ศูนย์และสี่นะครับเรามาดูสิบหกพฤษภาคมสิ สิบหกพฤษภาคมบ้างอ่ะ สิบหกพฤษภาคมออกหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามส่วนตัวล่างเก้าเก้าใช่ไหมครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งคือเลขศูนย์เห็นไหม สิบหกพฤษภาคมนะครับสิบหกพฤษภาคมเรามาดู เก้าบวกเก้าบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยสี่ สาม สิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งครั้งสุดท้าย บวกรวมกันได้เท่ากับสามสิบหกไหม สามสิบหกบวกหนึ่งของที่สามหกบวกหนึ่งเป็นสามสิบเจ็ดใช่ไหมใส่เจ็ดนะ เจ็ดบวกสี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนครับออกหนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้า สองเจ็ดสองสองตัวละออกหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ เอ่อเลขอะไรเลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบเห็นไหม หนึ่งมิถุนายนครับเรามาดูนะครับก็ต้องมาดูตามลำดับนะ โอเค นะครับนี่เลขเจ็ดเข้ามาเห็นไหมหลักสิบต่อมาหนึ่งมิถุนายนนะครับ สองบวกด้วย สองบวกนี่ได้ศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่นะ บวกด้วยหนึ่งคูณสี่บวกด้วยสี่อีกครั้งหนึ่งบวกด้วยหก บวกรวมกันได้สิบหกไหม สิบหกบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเจ็ดใช่ไหมใส่เจ็ด เจ็ดบวกสี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้เจ็ดและหนึ่ง สิบหกมิถุนายนออกอะไรสิบหกมิถุนายนออก สองหกสี่แปดเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสามศูนย์ นะครับสามศูนย์ นะครับก็เป็น หลักสิบใช่ไหมนี่เลขเจ็ดกับหลักสิบ สิบหกมิถุนายน สิบหกมิถุนายนสองหกสี่แปดเจ็ดสอง สองล่างสามศูนย์นะครับ แปดบวกสามบวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์นะบวกด้วยสี่ สอง สองคูณสี่เป็นแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยสี่ บวกรวมกันได้ยี่สิบห้าไหมยี่สิบห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบหกนะใส่หก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์นะครับ หนึ่งกรกฎาคมออกอ่ะหนึ่งกรกฎาคมออกเก้าเจ็ดเก้าสองสองหกศูนย์ห้าสองหนึ่งหก นะครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบจริงไหมดูนะครับ หนึ่งกรกฎาคมเก้าสองสองหกศูนย์ห้าสองหนึ่งหกหก หกนะหกบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยแปด บวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปด บวกด้วยเจ็ด สอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดบวกด้วยแปดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งครั้งสุดท้าย บวกรวมกันเท่าไหร่หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปด สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามป่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกด้วยเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสามบวกแปด เป็นสี่สิบเอ็ดป่ะสี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นอ่ะไม่ใช่สิ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปด เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด ได้ หก แป๊บนะ อ่า เอาให้เพื่อความชัวร์เนาะ เดี๋ยวจะได้มั่นใจ อ่ะ กดที่เลขเลย หก บวกด้วย อ่ะ หนึ่ง บวกด้วย แปด บวกด้วย สี่ สอง แปด บวกด้วย แปด บวกด้วย เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกด้วย แปด อีกครั้งหนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่ง อ่ะ เท่ากับ สามสิบสอง อ่ะ ถูกต้องนะ สามสิบสอง บวก หนึ่ง เป็น สามสิบสาม สาม บวก สี่ เป็น เจ็ด นะครับ อ่ะ ได้ สาม และ เจ็ด อันนี้เป็นสูตร หนึ่ง สูตร สอง นะ ก็ลองไปตัดสินใจดู ว่าเลขไหนเข้าแก็บ เดี๋ยวก็รอดูเลขวิ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สูตร หนึ่ง อันนี้สูตร สอง นะครับ ไม่แน่ตัวเลขใดอาจจะมาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผมเก็บไว้นะครับ จะไล่ลงมา ทั้งหมด เก้า งวดนะครับ โอเคนะ ก็ลองตัดสินใจดูครับ อันนี้เป็นสูตรของหลักสิบบนรางวัลที่หนึ่งครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ